รู้จักพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ เมื่อไหร่
รู้จักหลังจากที่แจ้งความได้ อ๋อเดี๋ยวนะคะเท้าความนิดนึงพอดีว่าหนิงไปออกรายการของช่อง7จำไม่ได้ว่าค่ะ
ตอนแรกคุณไปออกถกไม่เถียงผมพูดให้
อ๋อใช่ค่ะท่านตามมาจากถกไม่เถียงค่ะ
ก่อนหน้านั้น
ไม่รู้จักค่ะ
สาบานนะ
สาบานเลยค่ะไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครด้วย
รู้มาก่อนไหมว่าในช่วงที่บิ๊กตำรวจบิ๊กโจ๊กกันแล้วกันนะถูกดำเนินคดี
ค่ะ ค่ะ
เขาเป็น <laughs> คือท่านไตรรงค์กับท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเหมือนกับถูกสื่อบอกว่าไม่ถูกกันรู้ก่อนไหม
ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆค่ะเพราะว่าทำแต่งานไม่รู้เรื่องค่ะ
คุณไปออกรายการถกไม่เถียงช่อง 7เสร็จแล้ว
ค่ะค่ะ
ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์
ค่ะ
ติดต่อไปเองให้ลูกน้องติดต่อหรือใคร
ไม่ได้ลูกน้องติดต่อพอดีว่าร้อยเวรนัดสอบพอดีค่ะ วันรุ่งขึ้นค่ะ
อ๋อพอคุณไปออกรายการแรกเลย
ค่ะ
ก็ถึงเวลานัดสอบปากคำจากสน.พระโขนง
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณพลตำรวจโทไตรรงค์ไปตอนไหน
ไปรออยู่ที่สน.เลยค่ะ
คุณไม่ผิดสังเกตเหรอว่าโหนี่ระดับผู้บัญชาการมาคุมเองเลยนะ
หนิงไม่รู้จักว่าเป็นใครจริงเพราะรู้แต่ว่าพอเข้าไปแล้วตกใจว่าทำไมตำรวจเยอะจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ทำไมเขารีบมาเอากระเป๋าแล้วก็ผอถอมารื้อเอกสารแล้วก็ทำแบบเป็นเรื่องเหมือนเรื่องใหญ่อะค่ะ
เป็นคดีแบบ
ค่ะ
ผิดสังเกตเฉยๆ
แต่ก็เข้าข้างตัวเองอีกนั่นแหละค่ะว่าอ๋อสงสัยท่านมาช่วยเรื่องที่ของหายจะตามของหายให้ เข้าใจแบบนี้จริงๆค่ะ
เข้าใจในวินาทีนั้นน่ะตัวคุณน่ะคงจะคิดว่าอ๋อคู่กรณีแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ระดับนี้ก็คงจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
คงจะเอ้ยต้องให้ความสนใจอะไรอย่างนี้
ไม่ได้คิดว่าให้ความสนใจค่ะคิดแค่ว่าพอถอมาเก็บหลักฐานในห้องเพราะหนิงแจ้งร้อยเวรไปว่ามันจะต้องมีลายนิ้วมือมันจะต้องมีหลักฐานอยู่ในห้อง
ฮะ ฮะ
แล้วทีนี้หนิงก็เลยเข้าใจว่าพอถอมาเก็บหลักฐานเหล่านั้นให้ตัวเองเพื่อทำคดีอะค่ะคิดแค่นั้นเอง
ฮะ ยืนยันอีกทีนะสาบานเลยนะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ สาบานเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่มีการจ้างวานใดๆทั้งสิ้น
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
ไม่มีแผนแบล็กเมย์ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเลยค่ะ
เอานะคุณผู้ชมคือผมถามไม่ได้หมายความว่าให้คุณฟอกตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็เป็นความจริงที่คุณยืนยันว่าฝั่งของคุณแล้วก็ทางฝั่งของตำรวจทางคุณไตรรงค์ด้วยจะได้เข้าใจกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ถูกต้องในมุมของเขานะ
ค่ะ
หลังจากนั้นคดีก็เดินหน้าไป
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ทีนี้กลับเข้ามา
ค่ะ
มันมีเรื่องเยอะแยะมากมายเลยอะว่า พอหลังจากนั้น
ค่ะ
มีการติดต่อกลับมาจากคู่คดีคุณไหมทั้ง ภรรยาและสามี
มีติดต่อกลับมาก่อนที่จะถึงสน.ค่ะ เพราะว่าขณะเดินทางไปที่สน.วันนั้นใช่ไหมคะเขาให้คนกลางอะค่ะติดต่อมาขอเจอแล้วขอเจรจาคืนของค่ะ แต่ทีนี้พอดีว่าร้อยเวรเนี่ยเร่งให้เดินทางไปด่วนเพราะว่าตำรวจรอนานแล้ว ทีนี้ก็เลยคุยกับตัวกลางไว้ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
จำลองเหตุการณ์นะ
ค่อยนัดเวลากัน ค่ะ
เช้าวันนั้นคุณกำลังไปสน.พระโขนง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากไปออกช่อง7 ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ตามร้อยเวรเรียกสอบ
ค่ะ
มีโทรศัพท์มาหาคุณ
ค่ะ
ใครโทรมา
ร้อยเวรเลยค่ะ
ร้อยเวรโทรมาว่า
ค่ะ ให้เร่งไปเพราะให้จะตอนแรกจะให้หนิงไปก่อนพอดีสามีติดงานจะให้ตามไปช่วงบ่ายแต่หนิงไม่ไปรอสามีไปพร้อมกันระหว่างเดินทางไปสน.พระโขนงอะค่ะคนกลางโทรมาหาสามีหนิงค่ะ
คนกลางใครบอกได้ไหมเอา
ค่ะ ขอไม่เอ่ยชื่อได้ไหมคะ
เป็นตำรวจไหม
ไม่ใช่เป็นตำรวจค่ะ
เป็นคนธรรมดา
คนธรรมดารู้จักทั้งสองฝ่ายค่ะ
รู้
รู้จักทางฝ่ายสามีแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงคนนั้นนะคะแต่ไม่รู้จักหนิง
ทำไมรู้จักทั้งสองฝ่าย
เขารู้จักพร้อมกันเป็นอะไรกันมาก่อนอันนี้หนิงไม่ทราบเลยจริงๆค่ะ
ไม่ได้ถามสามี
รู้ชื่ออยู่เขาจะชอบคุยให้ฟังว่า เอาง่ายๆคือเป็นเจ้าของโครงการนะคะ
เอาเป็นว่ารู้จักคุณและรู้จักทางฝ่ายผู้หญิงและสามีคุณโทรมาว่าอะไร
ค่ะ โทรมาว่าทางฝ่ายผู้หญิงคนนั้นนะคะขอเจอขอเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็จะคืนของให้
แต่ตอนนั้นคุณแจ้งความแล้วถูกไหม
ค่ะกำลังเดินทางไปโรงพัก
คุณไปช่อง7แล้ว
ไปแล้วค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณตอบไปว่า
ก็เลยตอบสามีไปว่าถ้าคุยแล้วคืนของก็จบแต่มาพูดคุยแล้วหรือไม่คุยด้วยแล้วนะก็เลยบอกแบบนี้ค่ะ
ขอไก่เกลี่ย
ค่ะ
ขอเจรจา
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เขาไม่ได้พูดถึงตรงว่าให้ปากคำค่ะ
ไม่ความหมาย แต่คุณบอกว่าถ้าจะเจรจาเอาของมา
ค่ะ
ไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่ถ้าเอาของมาจบเดี๋ยวนั้นเลยยินดีไม่ไปสน.
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยินดีไหม
ยินดีค่ะค่ะค่ะ
ในความหมาย แต่ไม่มี
ค่ะ
นะ ทีนี้ผมมีเอ๊ะหลายข้อมากนะครับกลับเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมทิ้งประเด็นเอาไว้ว่ากรีนคอนโดมิเนียมมี2โครงการห่างกันกิโลกว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีห้องอยู่ข้างใน
ค่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าเขามีเอาตรงนี้ก่อน
สามีบอกค่ะ
สามีคุณบอกกับคุณว่า
ค่ะว่าเขามีคอนโดอยู่ข้างในรู้สึกว่าจะ3ห้องนี่แหละค่ะที่เขาบอกหนิงมานะคะ
ตรงเป๊ะกับกระแสข่าว
ค่ะ
มีอยู่ข้างใน3ห้อง
ค่ะ
ทำไมเขาต้องบอกคุณทำไมสามีเขาต้องบอกคุณ
เพราะว่าของหายพอของหายใช่ไหมคะสามีก็สันนิษฐานว่าเขาจะเอาไปไว้ที่ไหน ก็เลยสันนิษฐานว่า
อ๋อหมายถึงไอ้ทองคุณที่หาย
ทองแล้วก็พวกกระเป๋าทั้งหลายอะค่ะ
เข้าใจคุณก็เลยคุยกัน
ค่ะ
สามีคุณเลยบอกอ๋ออาจจะไปอยู่ที่นู่น
ค่ะ
ทีนี้ผมเอ๊ะดังๆเลยนะเขามี3ห้องอยู่ตรงนู้นทำไมเขาต้องเอาถุงมาฝากห้องคุณ5ถุง
ค่ะ ถ้าในความคิดของหนิงเองเลยนะคะ
ใจเย็นๆนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวคุณนะ
ค่ะ ความเห็นส่วนตัวเลยค่ะ หนิงมองว่าเขาต้องการให้สามีหนิงอะเข้าไปพัวพันกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ของเขาอะค่ะ
อันนี้ไม่ยืนยันนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวคุณนะ
ความเห็นส่วนตัวเลยค่ะ
เพราะพอคุณเห็นว่าเป็นเงิน
ค่ะ
คุณก็เลยคิดแบบนี้
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแล้ว3ห้องกับการเก็บถุง5ถุงเนี่ย มันง่ายกว่ามันเก็บห้องคุณห้องเดียว
ใช่ค่ะ
คุณมั่นใจหมายถึงเริ่มคิ
มั่นใจค่ะ ค่ะ
ดว่าเฮ้ยสงสัยจะเอาฉันไปพัวพัน
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ตรงนี้ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยอะนะคะ กับสามีหนิงเนี่ยเขาจะพูดอยู่ตลอดว่าไม่ให้มีแฟนห้ามแต่งงาน
เขานี่คือ
ผู้หญิงคนนั้นค่ะคือจะเก็บไว้เอง
เอ้าแล้วคุณก็ไปรู้อีก
สามีจะเล่าให้ฟังหมดคือเปิดอกคุยกันเลยอะค่ะหลังจากเกิดเรื่องอะนะคะ ค่ะ
อ๋อมันก็จะเข้าอีรอบที่ร้อยเวรท่านนั้นพูดอีก
ค่ะ
ว่ารักกันพอรู้สึกจะเสียก็ทนไม่ได้
ค่ะ
คุณก็เลยคิดว่าถ้าจะให้พัวพัน
ค่ะ
ตกล่างแหไปด้วยกัน
ค่ะ
ก็ต้องแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งเขายืนยันนะว่าเขาไม่ได้เอาอะไรจากคุณไปเลยนะ คุณเห็นนะครับข่าวที่ออกมาเขาไปมอบตัวเขาอะไรเขายืนยันว่าเป็นทองที่สามีคุณเอาไปจำนำกับเขา
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าจะเอาทองไปจำนำกับเขาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นส่วนตัวของหนิงเองเลยนะคะเอาไปขายร้านทองหรือว่าจำนำลงแล้วจำนำก็ได้หรือหนิงเอาเงินในกระเป๋าก็ได้ แต่สังคมไม่รู้ไงคะว่าเราเจออะไรอยู่เราเจอเหตุการณ์อะไรอยู่
ก็คุณไม่รู้ไงว่าในกระเป๋าอะไรคุณก็บอกเองสามีคุณก็ไม่รู้ตัวคุณก็ไม่รู้จนกระทั่ง
ตัวหนิง
ทองหายถึงจะมาเปิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเปิดก่อนทองหายนะคะ
อ๋อเฉลียวใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายากไร้จริงๆจะต้องเอาทองไปจำนำจริงๆคุณก็ถามสังคมว่าถ้าเป็นคุณถ้าเป็นทุกคนที่ฟังอยู่ไปหยิบมาสักก้อนหนึ่งไม่ง่ายกว่าเหรอ
ค่ะ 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 ค่ะหรือไม่ก็นาฬิกาปาเต้ฟิลิปหนิงเอาไปขายก็ได้ใช่ค่ะ
ที่อยู่ตรงนั้น 2 เรือน คุณจะไม่เอาไปแจ้งความก็ได้
ใช่ค่ะหนิงเอาเองก็ได้ค่ะ
เพราะคุณก็มั่นใจว่าถ้าอีหลอบนี้เขาไม่กล้ามาทวงคืนแน่ๆ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
และยังมีเรื่องอีกไหมมีกระป๋องกระเป๋าอะไรอีกไหม
มีค่ะ
เรื่องอะไร
ตอนนี้ไปค้นหารูปภาพอยู่ยังหาภาพไม่เจอค่ะ แต่ก็พอตอนนี้มีเบาะแสแล้วก็จะไปให้การเพิ่มค่ะ
เรื่องอะไร
พูดได้ไหมคะจะโดนฟ้องไหม <laughs> ก็เกี่ยวกับเงินนี้แหละค่ะค่ะ เกี่ยวกับเส้นทางเงินค่ะ
ที่คุณพูดในรายการเมื่อวานไหมที่คุณไปโหนกระแส ตอนท้ายที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินใช่เรื่องนั้นไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมถามนะ
ค่ะ
คุณบอกว่าคุณกำลังปรึกษาสามี
ค่ะ
ว่าจะดำเนินคดีฟอกเงินด้วยหรือไม่ใช่ไหมคุณพูดอย่างนี้ไหม
ไม่ได้พูดตรงนี้ค่ะไม่ได้พูดถึงขั้นนั้นค่ะเพียงแต่ว่าจะไปให้เขาเรียกว่านะคะไปให้การเพิ่มค่ะ
กรณี
กรณีนี้แหละค่ะ
ฟอกเงิน
ค่ะ
อะไรคือการฟอกเงิน
ไม่ใช่เกี่ยวกับการฟ้องคืนหมายถึงว่าการเพิ่มเติมหลักฐานนะคะหลักฐานที่หนิงรู้ว่ามันมีอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ หมายถึงว่าหลักฐานเกี่ยวกับเส้นทางเงินนะคะ
เนี่ยผมถึงบอกว่าตลอดเวลามาไม่มีใครเขาถามคุณแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปเรื่องความขัดแย้งหมดแง้มไม่ฟังหน่อยว่าที่คุณบอกพอจะรู้หลักฐานที่จะไปเพิ่มเติมดีไหมเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาเท่าที่คุณบอกได้อะ
เท่าที่บอกได้ก็คือเส้นทางของเงินก้อนนั้นมันก็เยอะพอสมควรนะคะ
ก้อนไหนก้อนกระเป๋า 5 ใบ
ก้อนที่ไม่ค่ะ นอกจากกระเป๋า5ใบมันมีอีกค่ะ มันมีอีกแล้วก็วันนั้นว่าจะให้การไปแล้วก็ยังไม่ได้ให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีข้อมูลทางโทรศัพท์มันก็จะมีโทรศัพท์อีกที่ยังไม่ได้ส่งมอบให้ตำรวจหมดค่ะ
ทีละเรื่องนะครับ
ค่ะ
นอกจากกระเป๋า5ใบ ที่คุณเปิดมาแค่ใบเดียว
ค่ะ ค่ะ
คุณบอกว่าคุณเจอ ความน่าสงสัย
ค่ะ
ของเส้นทางการเงิน
ค่ะ
ของเงินอีกก้อน
ค่ะ
เงินอีกก้อนอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ขออนุญาตไม่บอกได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นผลต่อกับตำรวจที่จะไปบอกพรุ่งนี้อะค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้จะไปนะ
ใช่ค่ะ
แต่คุณยืนยันตรงนี้ก่อนเอาเท่าที่พูดกันเนี่ยคือมีเงินอีกก้อนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณเห็น
เส้นทางค่ะใช่ค่ะ
เงินหรือเห็นเส้นทาง
เห็นเงินแล้วก็จะบอกเส้นทางได้ค่ะ
เห็นเงิน
ค่ะ
นอกจาก5ถุงนั้น
ใช่ค่ะ
เยอะไหมเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะ
เยอะเลย
เยอะค่ะ
เยอะแบบคนธรรมดาบอกเยอะเลยหรือว่ายังไง
เยอะเยอะเยอะมากค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
คุณกำลังชั่งใจอยู่ที่คุณพูดว่าจะไปบอกตำรวจเพิ่มเติมดีไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคุณไปเห็นเส้นทางการเงินจากไหนขออภัยต้องถาม
มันพูดถึงประเด็นที่หนิงรู้เรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามาเพราะมันมาจากประเด็นชู้สาวเรื่องเดียวเลยอะค่ะ บางทีนะคะเหมือนที่สมัยก่อนเขาบอกว่านารีพิฆาตบางคนเขาไม่ได้คิดว่าผู้หญิงที่มีปัญหากันเรื่องชู้สาวมันจะมาพัวพันสู่เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เพิ่งจะมาเจอกับตัวเองนี่แหละค่ะ ค่ะ
ไปเจอในโทรศัพท์เหรอ ไอหลักฐานที่ว่า
ขออนุญาตไม่บอกตรงนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ผมพยายามคิดตามคุณอยู่นะเอาผมพยายามคิดตามคุณนะคือ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็คือด้วยความว่าเอา ผมยังยืนยันอีกทีว่าผมยินดีที่จะถามคุณในเรื่องอย่างนี้เพื่อที่จะให้เนื้อหาสาระมันอยู่ในประเด็นหลักที่คนสงสัยทีนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
คดีแรกของคุณเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะต้องได้รับการ ชำระให้กระจ่างเพราะมันเกี่ยวพันกับเงินจำนวนมากที่คุณยืนยันว่ามันอยู่ในถุงกระสอบนั้น
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห พรุ่งนี้กี่โมง
ค่ะพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงค่ะ
ที่
สน.พระโขนงค่ะ
เที่ยง
ค่ะ
นะมีอะไรคืบหน้ามาหาผมก่อนได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะยินดีด้วยค่ะเพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็ช่องแรกที่ถามในประเด็นที่สำคัญสำหรับหนิงค่ะ ค่ะ
ทีนี้คำถามแบบปุถุชนคนธรรมดาทั่วๆไปนะคุณผู้ชมอย่าว่ากันนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเปิดหน้าขนาดนี้
ค่ะ
เนี่ยวันนี้ไม่ใส่หน้ากาก
ค่ะ
คุณบอกชื่อเสียงเรียงนามขนาดนี้
ค่ะ
คดีเดินหน้าไปขนาดนี้
ค่ะ
ผมจำเป็นต้องยืนอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งตรงข้ามคุณ
ค่ะ
ไม่กลัวเหรอเดี๋ยวผมจะฟ้องคุณกลับเอาให้ตายเลย
หนิงไม่ได้ไปกล่าวถึงพาดพิงอะไรเขาแม้แต่นิดนึงทุกรายการ ไม่เคยไปพูดให้เขาเสียหาย หนิงใช้แค่นามแฝงหรือไม่ได้ระบุตัวบุคคล
โอ้ยตอนนี้มันไปหมดแล้ว
แต่มันไม่ได้ออกจากปากหนิงเองนะคะ กระแสสังคมหรือว่าผู้สื่อข่าวเขาก็ตีกันไปเองว่าเป็นบุคคลนั้นคนนี้แต่ในส่วนตัวหนิงไม่เคยเอ่ยชื่อเขาเลยค่ะ ค่ะ
คุณไม่กลัวอันตรายเหรอสำหรับการไปให้การพรุ่งนี้เรื่องแรกจบไปแล้วนะเรื่องชู้สาวมันอาจจะคุยกันทองเทิงนิดเดียวแต่พรุ่งนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันตรายนะคุณกลัวไหม
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองเดินเข้ามาสู่ดงอะไรไม่ทราบจนกระทั่งมาถึงตอนนี้นะคะมาถึงตอนที่สังคมตีหน้าว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้โกงเพื่อเอามากลบกระแสตรงนี้เลยอะค่ะก็เลยมองว่าไม่กลัวค่ะ
แต่ผมยืนยันอีกทีนะคุณหนิงต้องฟังผมก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้เชื่อคุณหมดทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่กรณีของคุณผมยังเผื่อใจไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเขาทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาก็เพียบพร้อมด้วยอย่างที่บอกเกียรติยศศักดิ์ศรีลาภยศสลิงคาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องการให้คุณบอกมาว่าเอาล่ะคุณคิดแบบนี้
ค่ะ
คุณไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวค่ะ
เปิดหน้าชน
ค่ะ
เอางี้
ค่ะ
หลังจากวินาทีนี้ไปผมไม่รู้นะ
ค่ะ
คุณ อาจจะโดนขบวนการตามที่คุณคิดคนเดียวอ่ะอีกก็ได้นะคุณพร้อมที่จะรับมันหรือเปล่า
ค่ะ
ขบวนการชักนำให้ออกจากเส้นทางหลักเนี่ย
มันต้องสู้แล้วค่ะ
คุณปรึกษากับสามีคุณหรือยังคือโทษทีนะขออนุญาตผมไม่ได้อะไรนะตกลงสามีคุณอยู่ข้างคุณหรือเปล่า
ค่ะ อยู่ค่ะวันนี้สามีก็พามาออกรายการค่ะ
ไม่หมายถึงว่าเขายังยืนยันสนับสนุนทุกคำพูดของคุณ
ค่ะ
ไม่หักหลังคุณ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆมาบอกเขามาบอกว่าเฮ้ยไอ้ถุงห้าถุงนั้นมันไม่ใช่เงินมันเป็นเสื้อผ้าตายเลยนะคุณ แย้งกันเองเลยนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้หมายเขายังอยู่ข้างคุณหรือเปล่าฟังแล้วโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนมากแล้วนะ
ค่ะ อยู่ค่ะเพราะเอาตรงๆแล้วมีกระแสว่าโดนจ้างอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไงผมถึงถามไง
ค่ะแต่นิ้งกับสามีสู้อยู่สองคนค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาสามีเขาไม่อะไรเลยแต่ในเมื่อพอเอาของไปอ่ะทวงถามมาตลอดก็ตีมึนตีมึนไม่หือไม่อือจนกระทั่งมีอยู่ช่องหนึ่งมาตีแผ่ประวัติหนิงออกมา เราก็ไม่อยากจะโทษใครหรอกแต่สามีหนิงว่ามาจากบุคคลคนนี้แหละที่ไปขุดประวัติหนิงให้มากลบเรื่องตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะสามีหนิงก็เลยมองว่า เขาไม่โอเคแล้วเขาจะเปิดทุกอย่าง
อ๋อคือคุณกับผู้ที่ชื่อว่าสิริพร
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออีกอันหนึ่งละอ๋อ
ค่ะ
คือถูกขุดเหมือนกัน
ค่ะ
สามีก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนั้นเราต้องสู้แล้ว
มันไม่แฟร์ค่ะมันไม่แฟร์แล้วอย่างนี้ค่ะ จนหนิงกลายมาเป็นคนชั่วของสังคมเพื่อกลบข่าวที่มันควรจะเป็นไปในทิศทางของมันค่ะ อย่างหนิงมาออกรายการวันนี้หนิงก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าพี่จะให้ความเป็นธรรมแบบจะมาพูดเรื่องรูปคดีในสิ่งที่ที่อื่นเขาไม่เคยพูดถึงแล้วถามถึงเลยอะค่ะ
ไม่ผมบอกตรงๆนะ
ค่ะ
ผมก็รู้สึกเหมือนคนอีกจำนวนมาก
ค่ะ
ที่ถามว่าดูคุณแล้ว
ค่ะ
มันชวนให้คิดว่าอ้าวแล้วเนื้อคดีหลักมันไปไหนอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
คุณไปขัดแย้งกับใครส่วนตัวคุณก็มีนัดขึ้นศาล
ค่ะ
อีกกี่วัน
ขึ้นวันที่5พฤศจิกายนนี่ค่ะ
ก็คือวันนี้วันที่29ก็อีกแค่สัปดาห์เดียวก็ไปว่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เนื้อคดีหลักมันหายไปเลยไงเราสงสัยไงว่าตกลงมันไปไหน
ใช่ค่ะ
แต่ได้รับชัดเจนแล้วว่า
ชัดเจนแล้วค่ะ
พรุ่งนี้คุณจะไปเปิดเผยนะ
ค่ะ
ชัวร์นะ
ค่ะ
อีกทีนะ
ค่ะ
สามีไปไหมพรุ่งนี้
ไปด้วยกันค่ะ
เขา ผมถามได้ใช่ไหม
ค่ะพี่ถามตรงๆเลยค่ะ
เขากับ ภรรยาบิ๊กตำรวจไม่รักใคร่ชอบพอกันแล้วเหรอเกลียดกันแล้วเหรอ
จริงๆเขาไม่ได้เกลียดนะคะเขาให้ความช่วยเหลือมาตลอดแต่เขา
ใครช่วยใคร
สามีหนิงช่วย support ไม่ใช่เป็นด้านเงินทองแต่เป็นด้านคำปรึกษาหรือว่าอยากจะไปไหนเขาก็ support ตรงนี้ได้แต่เขาขอแค่ด้านความสัมพันธ์ เชิงลึกอะค่ะเขาไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงณเวลาเนี้ย พรุ่งนี้ตามคุณว่าคุณกำลังจะไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องให้ความสนใจแล้ว
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่มันเป็นเรื่องของกฎหมายอาญาแผ่นดินเลย
ค่ะ
สามีคุณจะไปด้วย
ไปด้วยค่ะ
มันส่งผลกระทบแรงมากนะ
ค่ะ
คือต่อจากนี้เส้นสัมพันธ์มันจะขาดสะบั้นเลยนะ
ค่ะ
คุณยังยืนยันว่าสามีอยู่ข้างคุณ
อยู่ข้าง 100% ค่ะ
แน่ใจ
ค่ะ
เข้าใจทีละคำถามนะแต่ส่วนขบวนการจะชักนำคุณหลุดออกจากเส้นคดีหลัก
ค่ะ ค่ะ
จะมีอีกหรือเปล่าผมไม่รู้
ค่ะ
อีกคำถามอีกคำถามนะอีกคำถามอันนี้
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็สงสัยเหมือนผม
ค่ะ
หลังจากที่คุณไปออกทีวีมา 2-3 ช่อง
ค่ะ
คุณถูกคนกล่าวหาในรายการ
ค่ะ ค่ะ
คุณมั่นใจแค่ไหนว่า ผู้ที่โทรเข้ามากล่าวหาคุณ
ค่ะ
มีความรู้จักกับคู่กรณีของคุณอันนี้ถามความมั่นใจคุณไม่ได้ไปกล่าวหาใครนะ
ค่ะ
เข้าใจความหมายผมนะ
ค่ะ
คู่กรณีคุณคือภรรยาบิ๊กตำรวจ
ค่ะ
กับคู่กรณีในอดีตของคุณที่ตามมาหลอกหลอนกันจนถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถามความมั่นใจคุณว่าเขารู้จักกันไหม
รู้จักกันค่ะ
อะไรทำให้คุณมั่นใจเช่นนั้น
ที่ทำให้มั่นใจเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่เรื่องมันจะเปิดเผยในคราวเดียวกันหรือเอาเรื่องพวกนี้เข้ามากลบเพราะว่าวันนั้นที่ไปออกรายการมันไม่ใช่เรื่องพวกนี้ค่ะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบเราได้รับความเสียหายที่ทรัพย์หาย คือ
คือนี่คือต้นเรื่อง
ใช่ค่ะมันจะต้องเข้าไปสู่ต้นเรื่องไม่ใช่เปลี่ยนออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ซึ่งตรงนั้นน่ะคดีที่คุณมีปัญหากับคุณสิริพรเอางี้ผมขออนุญาตต้องพูดชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีอะไร
ปี66ค่ะต้นปี 66
ไม่ที่คุณตั้งแต่ ได้รับการชักชวนซื้อรถอะไรกันอย่างเงี้ยลงทุนร้านโดนัทเนี่ยตั้งแต่ปีอะไร
ปี65ค่ะ
ปี65ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วแต่แล้วจู่ๆมันกลับมาอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณก็พร้อมบอกเองว่าถ้าคุณผิดก็ว่ากันตามผิดถ้าคุณถูกคุณก็พร้อมจะดำเนินคดีกลับมันควรจะจบตรงนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นมันเข้ามาพัวพันกับคดีหลักได้
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมเข้าใจนะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันลึกลับซับซ้อนจนเราไปปวดหัวเองแต่ในความเป็นจริงคุณกำลังเดินหน้าเกี่ยวกับคดีหลักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ตอน 12 นาฬิกา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ยืนยันอีกทีนะ
ยืนยันอีกทีหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นฝ่ายคุณคนเดียวนะครับคุณหนิง
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นะ ถ้าอีกฝ่ายเกิดสมมุติเขาอยากจะใช้สิทธิ์และโต้แย้งคุณคุณต้องยอมนะ
ยอมค่ะ
แล้วเขาสามารถพาดพิงคุณได้ด้วยนะถูกไหมถ้าเขาโต้แย้งอ่ะเข้าใจนะ
ค่ะ
ทีนี้ มาถึงคำถามสุดท้ายก็แล้วกันเป็นคำถามที่ผมก็
ค่ะ
ตกลงนะตกลงวันศุกร์ที่คุณไปออกโหนกระแส
ค่ะ
เรื่องทอง120 บาท
ค่ะ
คุณบอกว่าคุณพร้อมจะเอาหลักฐานมา
ค่ะ
คุณจำได้นะ
จำได้ค่ะ
คุณพิธีกรถามคุณ8 ครั้งผมจำได้เดี๋ยวก็ถามเดี๋ยวก็ถาม
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอวันจันทร์คุณเอามา1 แผ่น
ค่ะ
เป็นแค่ลายมือ
ค่ะ
ผมไม่เชื่อคุณจะทำยังไงให้ผมเชื่อ
ค่ะ ถ้าไม่เชื่อตรงนี้ใช่ไหมคะก่อนที่ไปออกโหนกระแสวันศุกร์ใช่ไหมคะตรงนี้หนิงไม่ได้ข่าวอะไรเลยจนกระทั่งมาเสาร์อาทิตย์ชวนสามีไปขอให้ร้านที่หาดใหญ่ออกใบทองให้ว่าเราซื้อทองจริงๆ
สามีคุณซื้อตั้ง20 ปีแล้วนะเขาจะออกให้เหรอ
เขาจำร้านทองได้เพราะเขาซื้อจำนวนแบบสะสมมาเรื่อยๆจนรู้จักกับเจ้าของร้านทองอะค่ะ
รู้จักกัน
จนแบบซื้อบ่อยจนสนิทแล้วก็ค่อนข้างแบบสนิทสนมกันนะคะ ก็จะไปขอให้เขาอะออกให้ว่าเนี่ยเราเคยใบรับรองค่ะว่าเราเคยซื้อทองร้านเขาจริงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจะกล้าออกย้อนหลังให้คุณเหรอ
ไม่ทราบค่ะแต่เราก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อเอามาพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเรามีทองจริงๆค่ะทีนี้ก็เลยสามีบอกว่าเวลามันจวนเจียนไปไม่ทันหรอกก็เลยกลับไปบ้านที่คลองเจ็ดเขาบอกว่าเขามีใบที่เขาจดทองไว้ตัวนี้จะไปใช้ได้ไหมก็ไปเจอใบจดทองที่เอามาให้ในรายการดูแต่ทีนี้ ก็มานั่งคิดกันว่าต้องทำยังไง สามีก็เลยบอกว่า คนที่หนิงกล่าวหาเขาก็ยอมรับแล้วนะว่า ทองนะมีอยู่จริง แต่เขากล่าวหาว่าทางเราอ่ะเอาทองไปจำนำค่ะก็สรุปก็คือว่าทองเนี่ยมันมีอยู่จริงๆค่ะถ้าไม่มีอยู่จริงฝ่ายนู้นก็จะพูดได้ไงว่ามีทองอะค่ะ
หลักฐานซื้อทองไม่มีหาไม่เจอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะไม่เคยมีด้วยก็ได้เอาพูดตรงๆ
ค่ะใช่ค่ะใช่
เป็นแค่ใบลายมือ
ค่ะ
ที่คนไม่เชื่อก็เพราะว่าที่คุณอ้างว่าสามีคุณจดก็ไม่ครบ120
ค่ะ
บาทอีก
155 บาทค่ะ
อ๋อครบด้วย
ค่ะเกินค่ะ
เกินด้วย หายไปไหนอีก30 กว่าบาทขา
ขายค่ะขายเมื่อเดือนที่แล้วก็ขายไป10 บาทค่ะ
ยที่ไหนโทษที
ขายให้
กรุงเทพ
คนรู้จักกันค่ะขายทางนัดเจอกันแล้วก็แต่ไม่ได้เอาเงินทีเดียวนะคะเอามาทีละแสนทีละแสนค่ะ
ไม่ได้ขายร้านทอง
ไม่ขายร้านทองค่ะขายคนรู้จักกัน เขาก็ทำร้านทอง
เห็นไหม อย่างเงี้ยมันเป็นเงื่อนงำไงคุณเข้าใจความหมายนะอ๋อมีในแชท
มันมีในแชทค่ะมันมีในแชทใช่ค่ะ
ขายไป10 บาท 400,000 กว่าบาท
10 บาท ใช่ค่ะก็รับมาทีละ100,000 100,000
ผ่อนจ่าย
ไม่ใช่ค่ะเรายังไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเราฝากไว้ก่อน ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณยืนยันว่าทองนี้คุณซื้อแน่ๆถ้าไม่เชื่อให้พิสูจน์ว่าก็คู่กรณีคุณบอกว่าทองมีจริงๆ
ซื้อจริงค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
120 บาท
ค่ะ
แต่สามีคุณเอาไปจำนำกับเขา
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันแปลว่ามีทองคุณความหมายคือจะมาบอกว่าน้ำหน้าอย่างหนิงน้ำหน้าอย่างผัวไม่มีทางมีทองหรอกทำงานมาเป็นนายพันขนาดนี้จะมีทองได้ไงก็เขาบอกเองว่าทองมี
ค่ะเขากล่าวอ้าง ค่ะ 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 ค่ะ
แต่คุณเอาไปจำนำเขา
ค่ะ
ก็คือทองเป็นของคุณ
ค่ะ
เข้าใจความหมายเขานะคุณผู้ชมเท็จจริงอย่างไรอีกฝ่ายเขามีหน้าที่ที่จะพิสูจน์แล้วเขาก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคุณหนิงเข้าใจนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ
นะแต่วันนี้ต้องขอบคุณมากที่อุตส่าห์มานั่ง
ค่ะ ค่ะ
คุยอธิบายขนาดนี้นะโอเคนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเช่นกันค่ะ
คุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมพิจารณาว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมณขณะนี้จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องหลักอยู่ แล้วมันก็พร้อมที่จะต้องให้สังคมพิสูจน์ว่าเอ๊ะจากเรื่องหลักเนี่ยมันจะนำไปสู่ความไม่ชอบมาพากลในระดับสาธารณะหรือไม่
ค่ะ
ไม่ใช่ในระดับบุคคล
ค่ะ
คุณจะทะเลาะกับใครเรื่องของคุณแต่ถ้ามันเป็นระดับสาธารณะอยากจะให้ประเด็นนี้ได้รับการพิสูจน์เรื่องนี้ต้องเคลียร์จึงนำมา ไถ่ถามพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับวันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้ แค่ชิมยังติดใจ แต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ย ติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ